สวัสดีครับหมอตีนะครับนายแพทย์ี่สุดปียกิรติกุลนะครับจากดเรเวลเนสสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องถึงการป้องกันภาวะหยอดสมรรถภาพทางเพศนะครับจากจริงๆเราเนี่ยเราเจอคนไข้ที่มีปัญหาเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆหือหลายท่านเนี่ยอายุยังไม่ทัน40เลยก็เริ่มมีอาการแนละ้วเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการในการดูแลตัวเองก่อนที่ปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดน,นะครับ ลำดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับความหมายก็คือไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมีผลมากๆเนาะสำหรับคนที่ชีวิตประจําวันเนี่ยนอนน้อยพักผ่อนไม่พอรวมถึงซีเดนทารีก็คือบางวันนี่นั่งเฉยเช่นมนุษย์ออฟฟิศหมอนี่ก็ใช่ก็คือนอกนั่งอยู่กับโต๊ะเองเดียวเลิกงานกลับบ้านไม่ได้ทําอะไรเป็นไม่ได้ออกกําลังกายอย่างน้อยเนี่ยการเดินต่อเนื่องติดต่อกันนานอย่างน้อยนาทีเนาที ก็มีประโยชน์มีการศึกษานะครับว่ามันช่วยลดโอกาสเกิดโอกาสที่จะเกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะครับทางหนึ่งนะครับก็คือการพักผ่อนอย่างเพียงพอเนาะเพราะว่าเราก็จะเจอว่าบางคนเนี่ยนอนดึกมากพักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้าอีกหรือว่าบางคนก็ไปแอบมีตอนกลางวันเอาเองนะครับจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ทําให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยเพี้ยนง,ง่ายร่วงไวนะครับเพราะว่านอกจากจะลดฮอร์โมนเพศแล้วร่างกายก็โทรม มันยังไปทําให้ฮอร์โมนต้านเครียดของเราเนี่ยต้องทํางานางนักขึ้นสุดท้ายหละ่ะการเลือกอาหารการกินถ้าเรากินอาหารหลากหลายเนาะแล้วก็ครบถ้วนดีอย่างเงี้ยครับร่างกายก็จะได้พวกวิตามินแร่ธาตุโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันในปริมาณที่เหมาะสมก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทําให้ร่างกายของเราเนี่ยสมรรถภาพทางกายก็ดีสมรรถภาพทางเพศก็จะดีไม่หย่อนก่อดไว้ยอัลควนนะครับ หากใครมีคําถามเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกําลังใจให้ทีมงานด้วยครับสวัสดีครับ